สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับเป็นคู่ในศึกนัดชิงชนะเลิศประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นะครับชิงที่ไอร์แลนด์นะครับปีนี้อตาลันตาถือว่าหักปากกาเซียเลยนะครับชนะเลเวอร์คูเซ่นในนัดชิงชนะเลิศได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์จากแฮตทริกของอาเดโมล่าลุกแมนนะครับทำให้เป็นแชมป์สมัยแรกในประวัติศาสตร์ของอตาลันตาในศึกยูโรปาลีกเลยนะครับแล้วก็แชมป์เมเจอร์แรกของจานเปียโรกัสเปรินีด้วยนะครับขอแสดงความยินดีนะหัวคลิปตรงนี้ไว้ด้วยเลยนะครับในส่วนรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับเป็นตัวจริงวันนี้นะครับฟังฝั่งอตาลันตามาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูฮวนมุสโซกองหลังสามคนมีอิสแต็กเฮียนขนับยืนตรงกลางขนับข้างด้วยซีอัดโคลาซินัสกับเบราดยิมซิตี้วิงแบ็กฝั่งซ้ายมาติโอรุเจรี่วิงแบ็กฝั่งขวาดิเวเดซัปปาคอสตาตรงกลางสองคนเป็นเอเดซอนจับคู่เทิร์นคูปไมเนอร์ส่วนสามประสานในเกมรุกอเดโมล่าลุกแมนชาวเดอะคาเตลาเล่และเจียลูกาสคามาก้านะครับถือว่ามีปัญหาในการจัดทัพเนี่ยแค่ตำแหน่งเดียวนะครับก็คือมาเตนเดอรูนมีปัญหาการบาดเจ็บมานะครับจากเกมนัดชิงโคปาอิตาเลียเมื่อนัดสัปดาห์ที่แล้วนะครับทำให้เกมวันนี้เนี่ยไม่ฟิตพอที่เป็นตัวจริงแล้วหนึ่งตำแหน่งที่หายไปตรงนี้เนี่ยกลายเป็นว่าสามประสานเกมรุกนะครับที่ปกติเนี่ยถ้าไม่ว่าจะเป็นลุกแมนสคามักก้าหรือว่าเดอะคาเตลาเล่เนี่ยจะมีคนที่โดน drop ออกไปคนหนึ่งเสมอนะครับในฤดูกาลนี้แต่กลายเป็นว่านัดชิงเนี่ยได้ลงทุกคนครบเลยนะครับจากการขาดมาตินเดรูนไปส่วนทางฝั่งเลเวอร์คูเซ่นกันบ้างนะครับระบบเดียวกันเลยนะครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูมาเตโควากองหลังสามคนมีโจนาธานทายืนตรงกลางขนับข้างด้วยปีเปียโรฮินคาปิเย่ทางขวาเป็นเอสมอนทับโซบาวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นอเล็กซ์กริมันโดวิงแบ็กฝั่งขวาโจซิปสตานิซิตตรงกลางสองคนแกนิตชาก้าจับคู่เอสเกลบาลาซิออสส่วนสามประสานในเกมรุกฟอร์เดียนเวสเจเรมี่ฟริมปงและแอดเมียนอามีนแอดลี่นะครับถือว่าวันนี้เนี่ยปัญหาในการจัดทัพเรื่องผู้เล่นในการบาดเจ็บอะไรเนี่ยไม่มีเหมือนกับทางอตาลันตานะครับแต่ในแง่แท็กติกเนี่ยถือว่า คาดผิดคาดจากที่คาดการไว้สองตำแหน่งนะครับคือทางกองหน้าเนี่ยวิกเตอร์มูนิเฟสนะครับไม่เป็นตัวจริงแล้วเลือกใช้เป็น false nine อย่างอาเมียนแอดลี่เป็นตัวจริงนะครับส่วนทางแบ็คขวาเนี่ยหรือวิงแบ็คฝั่งขวาเนี่ยจะปกติจะเป็นเจเรมี่ฟิมปงนะครับแต่กลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยเลือกที่จะดันฟิมปงไปเป็นปีกขวาเลยนะครับเพื่อที่ให้เจ้าตัวเนี่ยไม่ต้องห่วงเกมรับทำเกมรุกเต็มที่ไปเลยแล้วกลายเป็นว่าคนที่โดน drop ไปเนี่ยเป็นโจนาธฮอปแมนนะครับในตำแหน่งตรงนั้นแล้วคนที่เล่นแบ็คขวาแทนเนี่ยเป็นโจซิปสตานิซิตนะครับรูปเกมวันนี้นะครับในส่วนของครึ่งเวลาแรกเนี่ยเปิดมาต้องบอกว่าเป็นทางฝั่งไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับที่พยายามจะเข้าสู่เกมตัวเองให้ได้นะครับโดยการครองเกมกึ่งเกมบิวอัพจากหน้าบ้านเพื่อที่จะทำเกมรุกใส่ทางฝั่งอตาลันตานะครับส่วนทางฝั่งอตาลันตาเนี่ยก็ชัดเจนนะครับแนวทางพวกเขาก็คือไม่เน้นการครองบอลเน้นตัดได้แล้วก็สวนกลับนะครับซึ่งแต่ว่าระบบที่พวกเขาเป็นทีเด็ดเลยในฤดูกาลนี้ก็คือการใช้ man mark ตั้งแต่แดนบนบวกกับ pressing เนี่ยผสมกันนะครับตรงนี้เป็นจุดที่ต้องบอกว่าครึ่งแรกพอวัดกันแล้วเป็นทางฝั่งอตาลันตานะครับที่ทำได้ดีกว่าแล้วถือว่าเป็นฝ่ายที่เล่นดีปุ๊บได้ประตูมาด้วยนะครับเลยคุมความได้เปรียบในช่วงครึ่งเวลาแรกไปสองประตูต่อศูนย์นะครับโดยรายละเอียดเนี่ยก็ลูกแรกมาในนาทีสิบสองเลยนะครับจากจังหวะที่บอลขึ้นมาทางฝั่งขวานะครับคูปไมเนอร์ไหลให้กับสปาคอสตา ได้ปาดเข้าในนะครับแล้วเป็นอาเดโมล่าลุกแมนได้ยิงเข้าไปทำให้อตาลันต้าออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วหลังจากนั้นสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับอตาลันต้าก็มาได้ลูกที่สองบวกเพิ่มนะครับจากจังหวะที่ถือว่าเป็นการทำเกมสวนกลับโดยแท้จริงเลยก็ว่าได้จังหวะนี้นะครับ transition ก็คือโควานะครับประตูของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยวางยาวจังหวะนี้เพื่อจะให้กับกองหน้านะครับอาเมียนแอดลี่ที่ถือว่าหม่งย้อนหลังมาจังหวะนี้ไม่ดีนะครับเลยโดนอตาลันต้าตัดได้แล้วสวนนะครับกลายเป็นว่าลุกแมนเก็บได้ปุ๊บลากบอลมายาวก่อนที่จะล็อกยิงด้วยขวาเข้าไปนะครับถือว่า perfect เลยลูกนี้สองประตูต่อศูนย์และจบครึ่งแรกไปเป็นอตาลันต้าที่นำด้วยสกอร์นี้นะครับจุดที่น่าเสริมเพิ่มเติมในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าชาก้าเนี่ยกนิตชาก้านะครับเป็นคนที่ถือว่าโดนปิดตายเลยก็ว่าได้นะครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยพอบอลออกจากแดนหลังไม่ได้แล้วเนี่ยตรงกลางนานๆทีชาก้าจะได้บอลอีกนะครับก็เลยเป็นจุดที่สองจุดส่งเสริมกันเลยนะครับพอหลังขึ้นไม่ได้กลางก็ปิดตายอีกก็เลยทำให้เลเวอร์เนี่ยครึ่งแรกเกมแบบแทบจะปิดประตูการขึ้นเลยนะครับส่วนทางฝั่งวิงแบ็กสองข้างเนี่ยทั้งกรีมันโดแล้วก็ทางฟริมปงนะครับที่ ปกติจะเป็นฝ่ายที่เล่นงานคู่ต่อสู้ได้ดีกว่านี้นะครับแต่ต้องบอกเลยว่าโอกาสวันนี้เนี่ยค่อนข้างคุกคามคู่ต่อสู้ได้น้อยพอสมควรนะครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยมีโอกาสได้ยิงกันคนละครั้งจากกิมันโดหนึ่งแล้วก็สตานิซิชหนึ่งนะครับส่วนฟิมปงที่ดันขึ้นมาเล่นตัวสูงเนี่ยก็แทบไม่ได้ใช้ความสามารถอะไรของเขาที่อลองโซน่าจะต้องการได้มากกว่านี้เลยนะครับส่วนทางฝั่งอตาลันต้าถ้าจะให้ชมในช่วงครึ่งแรกเนี่ยต้องบอกว่าเกมต้องชมเกมสวนกลับนะครับที่ถ้าปกติเป็นทีมโดยทั่วไปแล้วเกมจะทำได้ไม่ต่อเนื่องนะครับแต่นี่เล่นไปเล่นมากลายเป็นว่าดูดีกว่าทางเลเวอร์คูเซ่นไปซะอย่างนั้นเลยนะครับในแง่ของเกมโดยรวมแล้วแล้วก็ถ้าให้พูดถึงนอกจากเกมรุกสามคนที่ไปกันเองได้หมดเนี่ยก็จะเป็น part เกมรับนะครับทั้งสามเซนเตอร์แบ็กเลยถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นโคลาซินัตนะครับทางฝั่งซ้ายมีเอซาเคียนนะครับยืนตรงกลางแล้วก็ทางขวาในเบลาดยิมซิตี้กัปตันทีมในวันนี้นะครับถือว่าทำได้ดีทุกคนคนเด่นขึ้นมาแบบชูโรงไม่แพ้ทางลุกแมนที่ยิงเนี่ยก็จะเป็นทางโคลาซินัตนะครับที่ครึ่งแรกเนี่ยถือว่าเก็บงานในแนวรับได้เนียบแล้วดูโดดเด่นกว่าเพื่อนเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ไปในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังลงมานะครับถือว่าทางเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยแก้เกมเร็วเลยนะครับส่งทางวิกเตอร์โบนิเฟสลงมาเพื่อแทนโจเซฟสตานิซิชแล้วก็กลับไปเล่นวิงแบ็กแบบคลาสสิกเหมือนเดิมนะครับฟิมปงกิมันโดแล้วก็มีหน้าเป้าแท้ๆลงมาส่วนทางอตาลันต้าเนี่ยต้องบอกว่าเสียวเล็กน้อยเลยนะครับเพราะว่าทางซีอัดโคลาซินัตเนี่ยหนึ่งในกองหลังที่เล่นดีที่สุดในครึ่งเวลาแรกเนี่ยต้องออกจากสนามไปเนื่องจากอาการบาดเจ็บเล่นงานนะครับเปิดครึ่งมาต้องเอาสคาวินี่ลงมานะครับก็ในตรงนี้เป็นจุดที่อาจจะเสียวหน่อยในช่วงครึ่งหลังนะครับแต่ลงมาแล้วเนี่ย ในแง่การครองบอลเนี่ยต้องยอมรับว่าเลเวอร์คูเซ่นดีขึ้นมาจริงนะครับแต่อตาลันต้าเกมพวกเขาไม่ได้ถดถอยลงไปในแง่เกมรับนะครับเลยถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะโอกาสยิงน้อยลงจากในช่วงครึ่งแรกพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าทางอตาลันต้าเนี่ยถือว่าเล่นติดชึ่งมากขึ้นจากเครื่องครึ่งเวลาแรกเนี่ยเทียบกันแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับส่วนเลเวอร์นะครับก็ เล่นไปเรื่อยๆนะครับโอกาสยิงเนี่ยต้องบอกว่าแทบจะไม่มีลูกที่ตรงกรอบเลยก็ว่าได้นะครับถือว่า การครองบอลเนี่ยดีขึ้นจริงแต่การจบทำไม่ได้ก็ศูนย์เปล่าไปนะครับทำให้เล่นไปก็ต้องมีการเปลี่ยนตัวชุดที่สองตามมานะครับคือส่งโรเบิร์ตอันดริชแล้วก็อดัมฮาโลเซตลงแทนเอสเกลปาลาซิออสแล้วก็อเล็กกรีมันโดนะครับจังหวะนี้เนี่ยเหมือนจะปรับเป็น สี่ สี่ สอง หรือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ไกลๆเลยก็ว่าได้นะครับในการถอดแบ็กออกไปข้างหนึ่งแล้วก็โยกฮินคาปิเย่น่ะไปเป็นทางแบ็กซ้ายนะครับแล้วเติมสูงมากด้วยนะครับบวกกับทางขวาเนี่ยตรงนี้กลายเป็นว่ากลายเป็นจุดบอดเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าทางขวาเนี่ยฟริมปงเหมือนพอมาเล่นตรงนี้แล้วเนี่ยก็โดนดันให้เติมสูงเหมือนกันนะครับทำให้พื้นที่ตรงแบ็คขวาเนี่ยเปิดแล้วมันมีพื้นที่หลังบ้านค่อนข้างเยอะเลยนะครับตั้งแต่นาทีประมาณเจ็ดสิบเป็นต้นไปเนี่ยดูเลเวอร์เกมรับจะเริ่มเปิดแรกมากขึ้นซึ่งทำให้อตาลันต้าเนี่ยจังหวะนี้เหมือนพวกเขารอคอยอยู่เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเกมสวนกับพวกเขาเนี่ยก็จะมีปีกเร็วๆอย่างลุกแม่นอะไรพวกนี้นะครับที่พร้อมที่จะลงโทษอยู่แล้วและพวกเขาเนี่ยก็มาทำได้จริงๆนะครับจากจังหวะนาทีที่เจ็ดสิบหกนะครับที่เลเวอร์กำลังทำเกมบุกเลยนะครับแต่กลายเป็นว่าโดนตัดแล้วสวนกลับนะครับแล้วเนี่ยทีเนี้ยสคามาก้าเป็นคนที่เริ่มในจังหวะเกมรุกนะครับที่ลากมาก่อนที่จะเล่นตรงพื้นที่ที่ผมบอกไปก็คือแบ็คขวาของฟริมปงเนี่ยแหละครับที่ โล่งอยู่ก็ข้ามฟากมาให้กับทางลุกแมนนะครับที่ทีเนี้ยลากมายาวๆอีกครั้งก่อนที่จะได้ยิงเข้าไปนะครับก็เป็นลูกที่สามของเจ้าตัวและของทางอตาลันตาในเกมวันนี้พร้อมกับเป็นแฮตทริกของเจ้าตัวด้วยนะครับสำหรับลุกแมนก็ถือว่า perfect เลยนะครับในการมาแฮตทริกในนัดชิงชนะเลิศได้แบบนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถือว่า ทางเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยก็ แลกเต็มที่นะครับมีการส่งแพทริกคิกอะไรลงมาเพิ่มอีกส่วนทาง อตาลันตาเนี่ยก็ส่งเพื่อฆ่าเวลาเพื่อเอาสภาพความสดของผู้เล่นในชุดสองลงมาซะส่วนใหญ่นะครับก็เป็นว่าหลังนั้นจนจบเกมไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ทางอตาลันตาชนะเลเวอร์คูเซ่นมาได้ด้วยสำเร็จด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับถ้าให้สรุปในภาพรวมสิ่งที่เห็นในเกมวันนี้เลยนะครับก็ต้องบอกว่าในแง่แท็กติกเนี่ยเป็นวันที่อตาลันตาเนี่ยวางมาได้เด็ดขาดกว่าจริงๆนะครับคือมาด้วยระบบเดียวกันเลยนะครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง แต่วันนี้เนี่ยฝ่ายที่วางหมากได้เนียบกว่าจริงๆคือจานเปโรกัสเปรินีนะครับที่ถือว่าแผน man mark เนี่ยเล่นงานคู่แข่งมาได้หลายนัดต่อนัดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในรอบน็อกเอาท์เนี่ยถือว่าทีเด็ดหลายทีมเลยนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนโดนมาแล้วนะครับของรูเบนอโมริมที่มีข่าวว่าจะไปคุมทีมหลายๆแบบหลายทีมดังในยุโรปสนใจจะไปคุมอะไรเงี้ยนะครับแล้วรอบแปดเนี่ยผ่านลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปไปชนะถึงแอนฟิลด์มาก็แท็กติกแบบนี้นะครับเกมวันนี้เนี่ยถ้าจะบอกว่ามีความคล้ายคลึงเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลไหมเนี่ยก็ไม่เชิงเกมนั้นเลยเหมือนกันนะครับที่ อาจจะแบบว่าความผิดพลาดของลิเวอร์พูลเกิดขึ้นวันนี้เลเวอร์คูเซ่นก็มีแง่ความผิดพลาดเหมือนกันนะครับแล้วเกมส่วนพวกเขาได้ทำงานได้ดีนะครับก็ลักษณะคล้ายกันเลยเหมือนกันนะครับส่วนรอบรองเนี่ยผ่านมาร์กเซยมาได้ก็สุดท้ายมาจบด้วยรอบนี้นะครับเป็นอะไรที่ perfect สุดๆเลยแต่ละรอบเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับสำหรับจานเปียโรกัสเปรินีส่วน จุดอื่นๆสถิติที่น่าสนใจในเกมนัดนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการจบสถิติไร้พ่ายของเลเวอร์คูเซ่นนะครับวันนี้เนี่ยตอนแรกตอนที่เป็นสองสกอร์นำ สองศูนย์ นะครับสำหรับอตาลันต้าเนี่ยผมก็ยังแอบคิดลึกๆนะครับว่าเลเวอร์จะกลับมาไหมในนาทีที่เก้าสิบอะไรแบบนี้นะครับแต่กลายเป็นว่าพอได้ลูกสามปุ๊บเนี่ยถ้าจะปิดประตูกลับมาแล้วก็ทำให้พวกเขาพ่ายแพ้ในศึกฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับจบสถิติที่ห้าสิบเอ็ดนัดสำหรับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับส่วนทางอตาลันต้าเนี่ยต้องบอกว่าการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกนะครับทีมอิตาลีนี่ไม่ได้มายี่สิบห้าปีแล้วนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ย ก็มาทำได้สำเร็จนะครับฤดูกาลล่าสุดที่อิตาลีชิงได้แชมป์นี่คือปาม่าเลยนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับถ้าจำไม่ผิดทีมที่เคยแวบๆมาเข้าชิงในช่วงหลังของอิตาลีเนี่ยจะมีอินเตอร์มิลานนะครับที่แพ้ไปเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดนะครับก็เนี่ยมาปลดล็อกได้นะครับอตาลันต้าแล้วพวกเขาเป็นแชมป์สมัยแรกด้วยก็สุดยอดจริงๆนะครับถือว่าเป็นโค้ชที่ underrate มานานนะครับสำหรับกาสเปเรนี่ก็ได้ถือว่าได้แบบรางวัลที่น่าจะเป็นจุดที่เหมาะสมกับชีวิตเขาได้สักทีหนึ่งนะครับในถ้วยนี้ ส่วนสถิติในแง่ของแฮตทริกเนี่ยก็มีน่าสนใจนะครับที่คนพากย์ทางทรูวิชั่นก็ได้เสริมไว้แล้วนะครับก็คือหนึ่งเก้าเจ็ดห้าเนี่ย คนล่าสุดที่ทำแฮตทริกได้เลยนะครับในนัดชิงก็คือจุปไฮเกสนะครับนำไปทำแฮตทริกได้ในเกมที่กลัดบักเจอกับทเวนเต้ในนัดชิงนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยเท่าไหร่นะครับในการแฮตทริกในนัดชิงชนะเลิศแบบนี้ลุคแมนก็ถ้าเป็นผมก็ให้ man of the match แบบไม่ต้องสืบนะครับการยิงได้แบบนี้ในนัดชิงนะครับก็เป็นประมาณนี้ไปส่วนรายละเอียดในสิบเอ็ดตัวจริงที่น่าสนใจทั้งสองฝั่งมีอะไรกันบ้างนะครับเรามาพูดเสริมกันอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ใน part เกมรับก็อย่างที่ชมไปคร่าวๆในรูปเกมแล้วนะครับก็สุดยอดนะครับวันนี้ทุกคนเลยโดยโคลาซินัตเด่นสุดในมุมของผมนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกเสียดายเล่นไม่จบเกมนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยผมว่าอาจจะเด่นไม่แพ้ลุกแมนเลยนะครับในภาพรวมแล้วแต่วันนี้ครึ่งแรกก็กินขาดแล้วนะครับในส่วนนี้ส่วน ตรงกลางนะครับก็ ถือว่าค่อนข้างที่จะดีกันทุกคนเหมือนกันนะครับเอเดสันแล้วก็คูปไมเนอร์อย่างเอเดสันเนี่ยจะเป็นตัวที่แบบ box to box หน่อยแล้วก็ลงมาช่วยเกมรับเยอะกว่าคูปไมเนอร์นะครับถือว่าจะเป็นสไตล์ที่แบบเล่นแล้วตัวแบบตัวทำเกมของทางเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยน่าจะรำคาญพอสมควรนะครับเพราะว่าเขาจะเป็นตัวที่เข้าไปสกัดได้ดีตลอดเลยนะครับตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นแบบนักเตะที่แบบดูเฉยๆนะครับเพราะว่าเนี่ยอตาลันต้าปีนี้เนี่ยที่ผมตามในซีเรียมาเนี่ยเอเดสันเนี่ยก็ดูจะเป็นแบบผู้เล่นดูธรรมดาธรรมดานะครับถ้าเราไปลงรายละเอียดจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาจะเป็นคนประเภทนี้นะครับที่ตามจิกกัดคู่แข่งเล่นอาจจะไม่มี attacking return หรืออะไรนะครับแต่บทบาทเขาเนี่ยถือว่าจะเป็นตัวประเภทนี้ได้ดีมากเลยนะครับส่วนทางคูปไมเนอร์เนี่ยก็จะเป็นคนที่วันนี้เนี่ยอาจจะลงมาเล่นต่ำหน่อยนะครับปกติฤดูกาลนี้เนี่ยเขาจะถูกดันให้เล่นสูงพอสมควรนะครับเป็นตัวทำเกมเหมือนกับ playmaker เลยแต่วันนี้เนี่ยเขาเหมือนกับต้องรับหน้าที่เกมรับเพิ่มมากขึ้นก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ รับบทบาทตรงมาเตนเดอรูนเนี่ยถือว่าเล่นได้ค่อนข้างทำได้ดีเช่นกันนะครับก็ประสานงานกับเอเดสันเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับส่วน สายประสานเกมรุกนะครับผมว่าเป็นจุดที่น่าชื่นชมเลยนะครับน่าจะไม่แพ้เกมรับเลยที่แบบตัวชูโรงนะครับ วันนี้ผมจะให้ทางลุกแมนสกามาก้าแล้วก็เดอคาเทเล่ในจุดที่มีความเหมือนกันก็คือการที่พวกเขาเนี่ยเล่นเกมรุกแล้วมีจังหวะพาบอลขึ้นไปเนี่ยสามารถพาไปเองได้กันทุกคนเลยนะครับคือไม่จำเป็นต้องเป็นการประสานงานกันนะครับแต่การแบบ เลี้ยงกันตัวหนึ่งๆอะไรเงี้ยแต่ละคนทำได้ดีหมดเลยนะครับตรงจุดนี้เป็นจุดที่ดีมากทำให้เกมสวนกลับของอตาลันต้าเนี่ยตลอด เก้าสิบ นาทีเนี่ยแทบจะไม่หายไปจากเกมเลยก็ว่าได้นะครับอาจจะมีช่วงที่แผ่วหน่อยเนี่ยก็จะเป็นช่วงต้นครึ่งเวลาหลังเปิดมาเนี่ยช่วงนี้เกมอตาลันต้าเกมรุกอาจจะดูหายไปมากที่สุดแต่ก็ใช่ว่าจะหายไปทั้งหมดเพราะท้ายเกมก็สามารถทำได้ก็จะเป็นประมาณนี้ไปนะครับอตาลันต้าเนี่ยเป็นจุดที่ให้ชื่นชมซะเยอะนะครับในวันนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ไปส่วนทางเลเวอร์คูเซ่นกันบ้างนะครับวันนี้เนี่ย มาลงกันที่เกมรับก่อนนะครับก็ก็เป็นว่าเกมวันนี้เนี่ยโดน man mark กดแดนบนคล้ายๆกับวันลิเวอร์พูลเนี่ยทำให้เกมรับที่ถือว่าปีนี้อย่างโจนาธานทาเนี่ยพูดคนแรกก่อนแล้วกันนะครับที่ต้องบอกว่าเขาค่อนข้างฟอร์มดีมากในปีนี้นะครับแต่พอเจอแบบ pressing แดนบนอะไรอย่างนี้เนี่ยกลายเป็นว่าทาเหมือนกับร่างคนเก่าเลยก็ว่าได้นะครับที่บางคนที่ดูลนลานไปเลยนะครับยิ่งเล่นยิ่งแบบดูเข้าตาจนอะไรเงี้ยนะครับเป็นทาที่คุ้นเคยก่อนที่จะมาเป็นร่างเทพในปีนี้นะครับที่ ดูลนจริงๆนะครับในวันนี้ยิ่งโดนเท่าไหร่ยิ่งแบบไปเท่านั้นนะครับส่วนทางแท็บโซบาเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งเช่นกันนะครับที่พอพยายามจะพาบอลขึ้นไปแดนบนเนี่ยก็ปัญหาเดียวกันนะครับคือไปต่อไม่ได้นะครับแล้วก็โดนต้องวนกลับหลังมาที่ทาก็มึนกันต่ออะไรมาในไปนะครับ ส่วนทางคินคาปิเย่ก็ ลักษณะเดียวกันทั้งสามเซนเตอร์เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้หมดเลยนะครับส่วนประตูอย่างโควาเนี่ยต้องยอมรับครับว่าเขาเป็นมือสองก็ลูกที่พลาดเนี่ยก็เขามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเป็นลูกที่สองเนี่ยที่วางบอลยาวแล้วไปเสียนะครับต้องบอกว่าการวางออกมาเนี่ยไม่ดีจริงๆนะครับส่วนจังหวะเซฟอะไรเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะครับในลูกที่ควรจะทำได้ ปกติเขาก็ทำได้นะครับแต่ลูกต้องที่ต้องแบบควรจะมีในนัดชิงชนะเลิศบ้างเนี่ยก็แบบจังหวะหนึ่งในสามประตูเนี่ยก็น่าจะมีสักลูกหนึ่งนะครับแต่ทำไม่ได้ก็ตามสภาพไปนะครับส่วนวิงแบ็กสองข้างเนี่ยกิมันโดกับสตานิซิตนะครับผมว่าวันนี้เป็นวันที่ อย่างครึ่งแรกนะพอจะทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างที่บอกไปแต่พอบทบาทถ้าเทียบกับฤดูกาลนี้โดยมาตรฐานที่ผ่านมาเนี่ยมันดูจะน้อยไปจริงๆนะครับบวกกับฟิมปงด้วยที่เป็นคนที่ครึ่งหลังเล่นก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับต้องบอกว่าเป็นวันที่เลเวอร์นะในทุกๆแดนเนี่ยมันดู drop ลงหมดเลยนะครับเลยเป็นเหตุผลที่ทำไมอตาลันตาถึงชนะได้ในวันนี้ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องแท็กติกเนี่ยเป็นจุดสำคัญจริงๆในวันนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นระบบชนระบบเลย แต่ละแดนเนี่ยมันวัดกันได้หมดจริงๆนะครับส่วนตรงกลางนะครับเป็นจุดที่ผมว่าน่าจะไฮไลท์ที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับของเลเวอร์เนี่ยเพราะว่าปกติ ทาง นอกจากวิงแบ็กที่เด่นเนี่ยตรงกลางของเลเวอร์กนิชชาก้าที่เสริมมาในปีนี้น่าจะเป็นจุดที่ทำเกมได้ดีของพวกเขาเลยนะครับแต่กลายเป็นว่า ชาก้าโดนปิดตาอย่างที่บอกไปในรูปเกมแล้วนะครับสู้ทางคูปไมเนอร์แล้วก็เอเดสันไม่ได้เนี่ยทำให้ตรงนี้เป็นจุดพอวิงแบ็กไม่ได้กลางไม่ดีมาถึงหลังเนี่ยคือตามสภาพเลยนะครับเลเวอร์ตรงนี้ก็ ยิ่งปาลาซิออสนี้ปาลาซิออสเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับคือชาก้าเนี่ยยังพอจะมีบทบาทบ้างแต่ปาลาซิออสแทบจะวาร์ปเลยก็ว่าได้นะครับเป็นประมาณนี้ไปส่วนข้างหน้าเนี่ย ก็ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เป็น false nine หรือว่าที่เอาทาง โบนิเฟสลงมานะครับก็ดูจะไม่ดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับอย่างเวียตวันเนี้ยคือแทบจะเงียบเลยก็ว่าได้นะครับบอลแทบจะไม่ถึงเขาเลยส่วนแอดลี่เนี่ยก็สไตล์ปาลาซิออสเลยที่จะวาร์ปหายไปกับเกมนะครับส่วนโบนิเฟสลงมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอกาสง้างยิงก็แทบไม่มีนะครับอันดริชโฮโลเซตแพทริกชิกอะไรพวกนี้ลงมาแก้เกมไม่ได้เหมือนกันนะครับก็เป็นวันที่ยอมรับความพ่ายแพ้ไปนะครับอลองโซ่ถือว่าเจอบอลเก่าของกัสเปรินีเข้าไปนะครับก็ ถือว่าต้องเป็นอะไรที่ได้รับบทเรียนไปในการสั่งสมไปฤดูกาลหน้าต่อไปในการไปลุยศึกแชมเปี้ยนลีกนะครับก็ต้องลองต้องมีเกมแบบนี้บ้างนะครับสำหรับเลเวอร์คูเซ่นที่แพ้แล้วก็มีความผิดหวังในฤดูกาลนี้นะครับแต่ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้พวกเขาก็มาได้ไกลแล้วนะครับแล้วก็ยังมีลุ้นอีกหนึ่งรายการด้วยหลังจากได้บุนเดสลีกาไปแล้วก็จะมีชิงกับไกเซอร์สลาวเทนในศึกเดฟเบโพคาวอีกนะครับก็เนี่ยไปเอาไปเป็นบทเรียนในเกมนัดหน้าได้ว่าไม่ประมาทอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ไป เล่นด้วยความเขี้ยวมากขึ้นในการเจอกับไกเซอร์สลาวเทนนะครับส่วนอตาลันต้าเนี่ยต้องบอกว่า แม้จะแพ้ในโคปาอิตาเลียมานะครับกับยูเวนตุสที่ต้องบอกว่าบอลเนี่ยเขาเคี่ยวอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับสำหรับอเลกรีเนี่ยแต่ก็มาแก้มือได้ในรายการนี้ถือว่าไม่ไม่แพ้กันเลยนะครับในแง่ของดีกรีเนี่ยถ้วยนี้อาจจะดูดีกว่าด้วยซ้ำนะครับก็เป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จไปในปีนี้สำหรับกัสเปรินีนะครับถือว่าเป็นกุนซือที่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงนะครับแล้วก็จะพูดอีกรอบหนึ่งเป็นรอบสุดท้ายแล้วกันนะครับก็คือเขาเนี่ยเข้ามาในสภาพอตาลันต้าเนี่ยปกติจะเป็นทีมค่อนล่างของตารางด้วยซ้ำไปนะครับแต่การเสริมทัพของเขาเนี่ยก็เสริมด้วยงบที่จำกัดจำเขี่ยก็ว่าได้นะครับเอาตัวที่เป็นดาวรุ่งบ้างตัวที่หมดสภาพบ้างอะไรเงี้ยมาชุบชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเดอะคาเตลาเล่สคามาค่านะครับที่ดับกับเวสต์แฮมแล้วก็มิลานมาอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าจะเป็นพวกอย่างฮานฮันเตอร์บัวนะเมื่อก่อนที่ เติมเข้ามาเป็นแบ็คขวาฮอลแลนด์นะครับก็ยังอยู่กับทีมชุดนี้แต่อาจจะด้วยสภาพร่างกายที่โรยลาไปแล้วแล้วก็นี่แหละครับเป็นหนึ่งสามตัวอย่างแล้วกันนะครับที่ยกมาในการเสริมทัพพวกเขา แล้วมายกระดับทีมได้จนคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้เป็นสมัยแรกของสโมสรเนี่ยจะเป็นอะไรที่ต้องสู่ฮกกัสเปรินีสุดๆเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ไปนะครับในการคุยหลังเกมคู่นี้แล้วก็ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ก็ถือว่ามาถึงจุดจบแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นอตาลันต้าที่สมหวังไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจบคลิปนะครับก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ